Augment แรกผมเลือกที่จะหยิบเป็น Spoil of War นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมสามารถตั้ง Conqueror 4ได้ตั้งแต่รอบ 1-4 อันนี้คือรอบ 2-1 นี่ผมได้ Conqueror 4 แล้วใช่ไหมอันนี้จริงๆผมครบตั้งแต่รอบที่แล้วและตั้งแต่รอบ 1-4 แล้วเว้ยคือบ้าจัด อันนี้คือจุดเริ่มเรื่องของความรวยของผมเลยนะครับ มีทั้ง Augment Spoil of War แล้วก็มีทั้ง Conqueror 4 ด้วยมันทำให้เราเก็บ stack ได้ไวนั่นเองนะครับ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือไอตัวของดาวดาเวนผมมันไม่ 2 ดาวนะ แล้วก็ไม่มีของให้มันเลย ถ้าเกิดจะให้รวยกว่านี้แบบเก่งกว่านี้เลยคือผมต้องมี IE กับกุนซูให้มันในช่วงต้นเกมเนี้ย แต่ว่าผมไม่มีนะครับ แต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับ เล่นแบบนี้ได้อยู่ Conqueror 4 ต้นเกมคือไม่มี spat ด้วยนะรวยจัดถ้าเกิดได้ spat มามันก็จะรวยกว่านี้แน่นอน แต่ว่าเกมนี้ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปรอดูเอากันนะ ไปรอดูเอากันเองละกันนะครับ ลิ้นจะพันอีกแล้ว อัปเดตสถานการณ์ช่วงเตะ2นะครับก็แพ้ไปรอบนึงนะ บอร์ดเราก็ตอนนี้สามารถเก็บ stack ของ Conqueror ได้มา 60 กว่าแล้วนะครับ ใกล้จะ cash out รอบที่ 3 แล้วนะไอการ cash out ของ Conqueror นี่ผมก็จำไม่ได้นะว่ามีอะไรบ้างแต่ผมจะจำได้คร่าวๆก็ไอรอบแรกครับ 10 10 10 10 stack ก็จะได้เป็น 2 บาทใช่ปะแล้วก็รอบที่ 2 35 มั้งครับ ได้เป็น2 บาท5เอ้ย2บาท2ดาวได้เท่ากับได้ 5 บาทนั่นแหละ ส่วนรอบที่ 3 น่าจะได้อะไรผมจำไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้ ส่วน augment ที่ 2นี่ผมเลือกที่จะหยิบเป็น item นะ เพราะว่าผมอยากได้กุนซูให้ตัวของดาเวนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยมีแค่ E ชิ้นเดียวนะครับ แล้วเป็นดาวเดียวด้วย คือจะเก็บได้ช้ามากนะเพราะว่าตัว damage เรามันไม่2ดาวอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเก็บ stack ได้ช้าเอง จริงๆ ถ้าเกิดจะให้ดีผมควร roll หาไอตัวของไอดาเวนให้ได้สัก 2 ดาวเนาะ ก็จะดีกว่านี้นะ แต่ว่าผม greedy ไงผมจะรีบขึ้นเวลนะครับ และของที่ได้มาจาก augment ก็คือห่วยจัดเลย ผมก็เลยต้องทุบทิ้งนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเล่นยากเกิน โอ้โห แล้วได้เป็น adaptive ก็ไม่ได้ตรง comp เราเท่าไหร่นะ แอบเซ็งอยู่นะครับ อันนี้ผมอยากได้ธนูแค่อันเดียวเลย จะทำกุนซูนะครับ แต่ไม่เจอนะ แย่จัดเลยอันนี้นะครับ ไม่เป็นไร ก็วิธีการเล่น comp Conqueror ก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปช่วงต้นเลยนะ ก็เล่น win streak มาให้ได้เยอะๆ จะดีที่สุด ห้ามเล่นแพ้นะครับ เล่นแพ้ไม่คุ้มนะ Conqueror นะครับ ไม่ใช่เชมบารอนแบบนี้นะ ก็คือต้องเล่นชนะเท่านั้นนะครับ win streak เก็บ stack ไปรวยๆท้ายเกมเลย มันจะเล่นตรงข้ามกับ comp เชมบารอนนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดได้เป็น spat ของ Conqueror ต้นเกมก็จะดีนะครับ มันจะทำให้เราเป็น Conqueror 4 ได้ง่าย แล้วก็สามารถเก็บ stack ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ จบเกมผมเคย cash ได้เยอะสุดก็ประมาณ 800ครับ ที่ได้เป็นอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนั่นแหละคือเยอะสุดของผมแหละผมจำได้นะครับ 800 นะ ตอนนั้นผมตั้ง Conqueror 6 ได้ไวด้วยแหละครับ แต่อันนี้ผมน่าจะตั้ง Conqueror 6 ได้ช้านะ เพราะผมไม่มี spat นะครับ แล้วก็ต้องไปรอหา mod ช่วงเวล9เลย ก็แอบช้าอยู่ แต่ก็ได้อยู่ครับเกมนี้ผมก็สามารถพลิกเกมได้อยู่จากที่เกือบจะแพ้นะครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายแล้วกันนะครับ ในรอบ stage 3ที่ผมแอบเก็บ stack ของ Conqueror ได้ช้านิดหนึ่งนะ เพราะว่าตัว damage หลักของเรามันเป็นคอกี้นะครับไอตัวของดาเวนมันไม่2สักทีเว้ยก็แอบเซ็งอยู่นะ แล้วผมได้คอกี้2ดาวเลยนะครับในรอบเวล7 <laughs> คือบ้าจัดก็ต้องให้มันแบกไปก่อนแล้วครับ เพื่อที่จะเป็นทางผ่านไปสู่เลเวล9เนาะผมก็จะไม่ได้เล่นมันไปตลอดแล้วครับก็ให้มันแบกไว้ก่อนนะ จริงๆ ถ้าเกิดเป็นตัว damage เราอ่ะเป็นตัว Conqueror มันจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัว damage ที่เป็น Conqueror ใช่ปะมันก็จะไม่ได้ stack นะครับตอนนี้เพิ่งได้100กว่าเอง จริงๆควรได้สักเกือบ200แล้วเนาะ เพราะว่า damage หลักผมมันเป็นไอตัวของคอกี้เนาะในช่วง stage 3นะครับ ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ เดี๋ยวก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะไปรอกันอีกทีช่วงท้ายเกมแล้วครับ แล้วตอนนี้ของผมอะ mod อะของผมได้ BIS เรียบร้อยแล้วนะ mod คือของ BIS ต้องแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยผมลองมาหมดแล้วทุกสายเลย คือ mod late game ได้ของแบบที่ดาเลียสถืออยู่เห็นปะไอที่เป็น QSS Nashor Edge of Night อะคือแบบบ้าจัดด้วยทุกคน คือเล่นโคตรหนุกลองไปดูท้ายเกมได้เลย mod ของเนี่ยคือบ้าเกิน ส่วนบ้านไอ้น็อกเธอนี่ผมยังสู้ไม่ได้นะ ก็แพ้เขามาตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วครับ โอเค เดี๋ยวก็มาดูกันว่า augment ที่ 3 จะเป็นยังไงนะ อันนี้มีแอบเสียงเกมกระตุกนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่โปรแกรมอัดหรือว่าเป็นที่โปรแกรมอีมูนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ผมน่าจะลดเสียงให้ไม่ค่อยได้ยินแล้วแหละ เพราะว่ามันหนวกหูมันคือกากๆไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวลดเสียงให้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ augment ที่3นะครับ ผมน่าจะหยิบเป็น not today แน่นอน Edge of Night นะครับ เพราะว่าเราจะ buff ให้ mod แล้วก็ Edge of Night อีกชิ้นหนึ่งอ่ะที่ผมน่าจะต้องเอาให้คอกี้ถือแล้ว late game ผมก็น่าจะเอาไปให้เจถือนั่นเองนะครับ ถือได้มันก็จะได้เป็นไอ้นี่ด้วยนะโบนัสตีเร็ว 35%นั่นเองก็ถือว่าดีกับบอร์ดเรามากๆนะครับ เรา mod ผมยิ่งตีเร็วก็ยิ่งดูดเลือดได้เยอะยิ่งแบบทุบมันๆนั่นเองนะครับอันนี้ผมขึ้น 8 มาเรียบร้อยนะ roll นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหา บอร์ดให้เราแข่งขึ้นอะพวกตัว 5 บาทอะไรเงี้ยมาเติมนะครับ แต่ว่าได้เป็นเคสลินก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอยากได้เป็นพวกลัมเบิลพวกไอตัว fighter มากกว่าไอพวกอะไรนะซิวิกาพวกนั้นจะดีกว่านะครับ แต่ผมไม่น่าจะ roll เยอะนะ เพราะว่าผมจะ skip เวล8ไป เวล9เลยนั่นเองนะครับ ไปหา mod มาแบกท้ายเกมนั่นเอง mod คือ carry หลักเราเลยเว้ย แล้วก็เจสเป็น carry รองของผมนะ มาดูกันบอร์ดท้ายเกมหน้าตาเป็นไงนะครับ ในรอบ stage 4นี้ก็แพ้ยับยับนะครับ ตามคาดเลยเพราะว่าคนอื่นเขา roll กันหมดแล้วนะเขาขึ้น 7 ขึ้น 8 roll หาตัว carry หลักให้เป็น 2 ดาว 3 ดาวกันหมดแล้ว ส่วนผมจะ skip เวล8ไปอย่างที่บอกเลยครับ ก็จะไปเวล9เลยนั่นเองก็เลยต้องแพ้ไปตามระเบียบนะ ก็ได้อยู่ครับ ตอนนี้ผมอัพเวลมาได้เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ ก็ใกล้จะเวล9แล้วน่าจะเวล9ในรอบ3ไอ้รอบ5-2-3นี่แหละประมาณนั้นนะที่ผมจะเล็งๆไว้ อันนี้ผมได้เจสมาแล้วนะ น่าจะได้มาจากในรอบวงหรือว่า roll เจอนี่แหละครับก็ได้อยู่นะ ให้มัน เป็นตัวรับไอ้นี่ไปเลยชื่ออะไรนะ Anomaly ไปเลยไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าต้องเป็น Anomaly อะไรนะก็ได้หมดเลยเพราะว่า key หลักของเราคือท้ายเกมครับตัว 5 บาทให้ได้หลายๆตัวในบอร์ดนั่นเองคือ key หลักของเรานะไม่ได้จำเป็นต้องเลือก Anomaly เท่าไหร่นะเก็บตังค์ไปอัพเวลดีกว่านั่นเองนะครับวิธีการเล่นแบบนี้นะก็คือเล่นบอร์ด fast 9นะไม่ได้เล่นแบบบอร์ด reroll อะไรเท่าไหร่นะจริงๆเล่นเป็นเอมเบซ่าแบกก็ได้นะช่วงเวล8นะครับมันมีเล่นได้หลายอย่างเลยเว้ยไอตัวของ Conqueror เนี่ยมีเล่นเป็นเอมเบซ่าแบกก็ได้ช่วงเวล8อะไรเงี้ยแบบ roll หาเอมเบซ่าให้ได้2ดาว roll หาแบบไอตัวของ ไอนั่นอะ เอมเบซ่ากับอะไรนะชื่ออะไรนะไอ้นั่นอะตัวแท้งมันอะ เอลิสนึกชื่อไม่ออก นั่นแหละครับมันเล่นได้หลายแบบเนาะก็อันนี้ผมเล่นแบบว่า skip เวล8ไปหาเป็นตัว5บาทไปเลยเพราะผมคิดว่าผมไหวเว้ยเลือดผมพอ econ ผมดีพอผมก็เลยเลือกที่จะไปเล่นเวล9แทนนั่นเองนะครับอาจจะเวล9นิดเดียวแล้วไปเวล10เลยด้วยซ้ำนะครับเกมนี้นะ ตอนนี้ผมคิดว่าบอร์ดผมไหวนะบอร์ดผมไหวเลือดผมเยอะพอก็น่าจะไปเวล9เวล10ได้อยู่ชิวอยู่อันนี้ก็น่าจะขึ้น9เลยไหมขาดอีกแค่ไม่กี่บาทเองนะผมน่าจะ tempo ไปเลยนะครับอย่างที่บอกเลยผมขึ้น9ค่อนข้างไวนะเพราะว่า augment ไอ้นี่ด้วยแหละครับ Spoil of War แต่ผมรู้สึกว่าผมใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมไม่ได้ win streak ดีขนาดนั้นนะแต่ก็ได้อยู่ครับมันก็ทำให้เรารวยอยู่ Spoil of War นะโอเคนี่ผมขึ้น9มาเลยครับ roll นิดหน่อยหา mod ตัวหนึ่งโอเคสวยครับได้แล้ว แล้วก็เอา mod ลงไปครับตั้งเป็น6 Conqueror นะบอร์ดที่ผมจะเล่นตอนนี้ก็จะเป็น4 From Swap แล้วก็6 Conqueror นะฮะ ประมาณนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะหน้าตาบอร์ดเรานะครับก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปเลยจนถึงเวล10เลยนะครับก็มีแอบ roll นะหวังว่าจะให้ mod ได้2ดาวก่อนแล้วค่อยขึ้น10หรือไม่ก็ถ้าเกิดคิดว่าไหวก็ไป10เลยแต่ผมว่าไม่น่าไหวแล้วครับน่าจะต้อง roll นิดนึงเพื่อที่จะให้ mod 2ดาวให้เจส2ดาวก่อนนะไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนครับถ้าเกิดเราเล่นแบบโลภเกินก็จะแตกเอาได้นะ เดี๋ยวมาดูกันถ้าเกิด mod 2ดาวบอกเลยเกมพลิกแน่นอนครับเดือดๆเลย สถานการณ์ตอนนี้ก็มี roll ไปนิดนึงครับไม่ได้แบบ roll หมดตัวขนาดนั้นนะเห็นปะ econ ผมก็ยังเก็บไปที่40 บาทอยู่แล้วผมได้เจส2ดาวมาแล้วนะครับเจสนี่น่าจะได้จาก Conqueror นะครับ2ดาวนะเพราะว่ามันเกินมาด้วยเห็นปะผมได้มาจาก Conqueror นั่นเองนะครับก็ดวงดีอยู่นะได้ตัวที่เล่นนะครับแต่ว่า mod ผมก็ยังไม่2เลยตอนนี้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็น่าจะต้อง roll เพิ่มอีกนิดนึงแหละเพราะว่าอยากให้ mod 2ก่อนนะแล้วเราค่อยไปเวล10กันนั่นเองนะครับตัว key หลักช่วงเวล9ที่จะให้มันแบกเลยก็จะเป็นเจสกับไอตัวของ mod นี่แหละแล้วเวล10ผมก็จะเปลี่ยนนะครับไม่ได้เล่น4 From Swap แล้วก็จะไปเล่นเป็นตัว5บาทมาเติมแทนไม่ว่าจะเป็นซิวิก้าไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Rumble เอยอะไรแบบนั้นนะครับที่จะเอามาเติมในตอนเวล10นะเดี๋ยวจะถอดไอตัวของ From Swap ออกแน่ๆครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งเท่าไหร่มันเอามาแบกช่วงแบบ stage 5แบบนี้ได้อยู่แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนบอร์ดเป็นตัว5บาทล้วนๆในช่วง stage 6นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ roll เรื่อยๆครับหาอย่างที่บอกเลยเจสกับ Mord ให้ได้2ก่อนแล้วค่อยขึ้นเวล10นั่นเองนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่า Mordekaiser ใส่ของแบบนี้คือแม่งเดือดจริงเว้ยทุบโคตรเร็วแล้วครับแล้วมันมีดูดเลือดจากตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับคือมันเก่งมากนะครับใส่ของแบบนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะเล่น Mordekaiser ใส่ของแบบนี้ได้คือเดือดจัดๆนะครับเห็นปะแม่งซอยโคตรเร็วเลยแล้วมันได้ความสามารถของไอ้นี่ด้วยครับ not today นะ augment นะครับมันยิ่งตีเร็วขึ้นนั่นเองนะก็คือเดือดจัดๆนะครับ damage แบบดาวเดียวเกือบเท่าเจส2ดาวเลยนะของแบบเท่ากันนะครับก็คือแบบตึงมากก็อยากให้มัน2ดาวก่อนนะแต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะ roll หาแล้วผมคิดว่าบอร์ดผมไหวนะครับกับบอร์ดคนอื่นอ่ะผมคิดว่าผมบอร์ดผมไหวแล้วผมก็น่าจะไปเวล10เลยดีกว่านะครับไปเอา value board ให้มันเยอะกว่านี้ดีกว่าแล้วจุดที่ผมอยากให้ขึ้นจากที่จะขึ้นเวล10ให้ได้แบบไวๆเลยก็คือผมได้ซีวิก้า2ดาวมาฟรีๆครับอันนี้คือจุดสำคัญเลยเพราะว่าผมจะให้มันแบกช่วงท้ายเหมือนกันนะผมจะถอด From Swap ออกอย่างที่บอกนะครับก็จะใส่เป็น Rumble กับซีวิก้านี่แหละก็มันติด Pit Fighter กับไอตัวของ Sentinel เนาะก็น่าจะไปเวล10ดีกว่านะผมเลยตัดสินใจไม่ roll ละไปเวล10เลยละกันนะครับอันนี้ผมคิดว่าจะใส่ Dominator ดีไหมแต่ไม่มีสล็อตให้ใส่ครับถ้าเกิดใส่แล้วคือ From Swap ก็หลุดอ่ะแล้วก็ถอด Controller ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยไม่มีสล็อตใส่เนาะเดี๋ยวรอไปเปลี่ยนบอร์ดอีกทีตอนเวล10แล้วกันนะครับอันนี้ก็เล่นไปก่อน Mord ก็น่าจะแบกได้อยู่นะดาวเดียวนะครับแต่อาจจะยืนได้ไม่นานเท่าไหร่เห็นไหมโดน damage แบบ burst burst มันก็ไม่ไหวนะครับเพราะมันดาวเดียวเอง ก็นั่นแหละครับรอขึ้นเวล10แล้วค่อยไป roll กันทีเดียวนะนี่ก็ต้องยอมโดนเขาตบไปก่อนนะครับบ้านของ Enforcer นะสู้ไม่ได้นะครับเลือดเหลืออยู่2ชีวิตอะผมว่ายังไงผมไหววะตอนนี้ผมอัพเวลมาได้เกือบครึ่งหลอดแล้วด้วยเห็นไหมมันก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะผมคิดตอนนั้นนะก็น่าจะไปเวล10ดีกว่าได้เป็น Mord เพิ่มมาอีก1ตัวครับอันนี้ผม tempo เลยไหมหลังรอบเนี้ยหลังรอบนี้ผมน่าจะไปเลยเว้ยอันนี้ผมเริ่มเปลี่ยนบอร์ดแล้วเพราะผมอยากไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วครับเวล9อยากหา Mord 2ดาวตัว5บาท2ดาวช่วยแบกดีกว่านะครับมันเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคซิวิกาผมก็ไม่ได้มีของ fighter เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมน่าจะถอดจากไอตัวของ เอมเบซ่ามาใส่ให้แทนนะครับ ซิวิกามันต้องมีของ fighter damage อ่ะอันนี้ผมใส่เป็นไอ้ <laughs> นี่ไปก่อนนะครับ Adaptive อ่ะ อย่างที่บอกเลยผมได้ item มารอบนี้ไม่ค่อยดีเลยแหละในช่วงต้นนะครับและไอ้ Augment 2ก็ได้แต่ของเวทอะไรก็ไม่รู้นะครับแย่อยู่แต่ก็ได้ครับเล่นได้ มาครับได้เวลาขึ้นแล้วแหละเพราะว่าต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วเพราะว่าหลังรอบ stage 6นี้คนอื่นเขาเริ่ม spike board แล้วเราเริ่มสู้ไม่ได้นะครับ โอเคแล้วได้ไปซิลโก้นะซิลโก้นี่ผมอยากให้มันติดอ่ะโอเคได้ Mord 2แล้ว กำลังจะพูดว่าซิลโก้นี่ผมจะให้มันติดเป็น Dominator คู่กับ Mord นั่นเองนะครับเพราะว่า Dominator มันยิ่ง cast มันยิ่งเก่งยิ่งถึกนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าใส่ Dominator ดีดีใช่ จริงๆมันควรเป็นไอ้นั่นก็ได้นะครับไอ้อะไรนะ มอนโดก็ได้ครับ แต่ว่าผมว่าผม damage ผมค่อนข้างขาดอะผมเลือกที่จะให้ซิลโก้ดีกว่าจริงๆมอนโดก็ได้ครับแบบแทงเยอะๆแต่ว่า damage แถวหลังผมไม่พอนะมีแค่ตัวเดียวเองผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็นไอตัวของ ซิลโก้ดีกว่านั่นเองแล้ว mod ผมสอนแล้วครับผมว่าภาพก็น่าจะเปลี่ยนได้หนึ่งนะดูไหม mod ทุบโคตรแรงครับทุกคน <laughs> ทุบโคตรมัน นี่ไง เรียบร้อยครับ damage ก็ 5,000 นะเท่าเจสนะครับพอๆกันเลย คือเดือดจัดแทงได้มี damage นะครับ stun ได้ด้วย เป็นตัวที่เก่งมากนะครับ Mordekaiser เนี่ยผมโคตรชอบเลย โอเค ก็เกมนี้ตึงๆนะครับ เลือดแต่ละคนคือแบบสูสีกันมากเลย ตอนนี้ก็เหลือ 5 คนสุดท้ายนะครับ ในรอบ stage 6คือตึงจัด โอเค scout คนอื่นนะครับเขาเล่นเป็นเซรีอีโลแล้วก็บอร์ดของไอ้นี่ด้วยนะครับEnforcer แล้วก็มีไอชื่ออะไรนะไอ้นั่นอะ Experiment ด้วยโอเค อันนี้ผมได้เป็น Rumble มาแล้วนะ ถอดของแล้วผมใส่ผิดนะซิลโก้นี่ผมให้มันถือบุญซูไปแล้วกัน แล้วก็น่าจะ roll นิดหนึ่งนะครับ โอเค ได้ mod เพิ่มมาอีกตัวนะครับ แล้วก็เป้าหมายเรามาแล้วครับ เกมนี้ Mordekaiser 3ดาวครับทุกคน โอเค ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น 5 ตัวแล้ว แต่ว่า econ ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดแบบไม่พอจริงๆ ผมก็ต้องขายบอร์ดเพื่อที่จะหานะครับ ถ้าเกิดแบบสู้ไม่ได้จริงๆนะพลิกเกมครับเราก็ต้องขายบอร์ดแล้วแหละ แต่อันนี้ผมก็เก็บไปเรื่อยๆก่อน เก็บ ผมน่าจะต้องเก็บ econ ไปก่อนนะ ไม่น่าจะแบบ donkey roll แบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวกับไอ้บ้าน Enforcer นี้หรือยัง โอเคไหวแล้วนะครับ ไอตัวเคสลินเขายังไม่2เลยแหละ ก็เลยไหวนะ ถ้าเกิดเคสลินเขา2นี่คือผมไม่ไหวแน่ครับ สู้ไม่ได้เลย โอเค ได้อยู่ครับไปรอดูกันว่าจะ hit mod 3ดาวแบบ thumbnail ตอนไหนนะครับ อันนี้ก็ตบคนอื่นได้อยู่นะ แต่เอาเข้าจริงๆอะตอนที่ผมเล่นตอนนั้นอะผมไม่ได้คิดจะทำ Mordekaiser 3ดาวแล้วเว้ย แค่เก็บเป็นทางผ่านเฉยๆ อันเนี้ยจริงๆอะผมอยากทำเจส3ดาวมากกว่าเพราะผมไม่เคยทำได้เลย ก็อยาก roll ให้หาให้เจอนะ ตอนนี้ก็มี 5 ตัวแล้วครับพอๆกับ mod เลย ผมเลือกที่จะขายซิลโก้ไปเลยเพราะว่า damage มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เราได้เจสเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ โอเค สวยเลย จริงๆอ่ะ ซิลโก้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันแพงด้วยผมก็เลยขายทิ้งไปเลย damage หลักเรามันอยู่ที่เจสมากกว่านะแถวหลังอ่ะผมลองคิดดูแล้วนะ ก็เลยขายเลยแล้วกันเพื่อที่จะ roll หานะครับ ชีวิตเรามีอีก 2 ชีวิตอ่ะอาจจะ roll หาได้อยู่นะ3ดาวนะครับ ถ้าเกิดรอบหลังคลิปแล้วผมยังไม่เจอเจส3ดาว ผมก็จะขายบอร์ดแล้วแหละที่ผมคิดตอนนั้นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเจสนะครับ เจสผมก็เกือบนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรถึงเกือบนะครับ ที่ผมพูดว่าผมจะไม่ donkey roll ใช่ไหมแต่เกมแม่งก็ <laughs> ยั่วยวนนะผมกดอยู่นั่นแหละมันออก mod มาตอนเริ่มรอบให้ผมตลอดเลย ผมก็เลยกด roll ไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้โอเคผมก็น่าจะใกล้ได้แล้วนะ mod 3นะครับ ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นครับทุกคนตอนนี้มี7ตัวแล้ว ผมก็เลยขายไอตัวของงูนั่นทิ้งไปเลยแล้วลงเป็น mod 2ตัวไปในบอร์ดนะครับแต่ว่าเหลือ2คนสุดท้ายเอ้ย3คนสุดท้ายแล้วผมสู้ไม่ได้นะครับไอ้บ้านตำรวจเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดรอบเนี้ยผมแพ้ผมขายบอร์ดเลยจริงๆเสียดายนะถ้าเกิดรอบนี้ชนะได้ผมก็จะไป roll หลัง creep ได้อยู่นะครับมันอาจจะมีเวลาเยอะกว่านี้แต่ว่ารอบนี้คือถ้าเกิดไม่ไหวคือผมต้องขายแล้วเว้ย เพราะว่าไอ้ที่3เขาไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าเขาสู้บอร์ดผมกับไอ้บอร์ดของคนนี้ไม่ไหวเลยเขาก็เลย ต้องน่าจะแพ้ไปแล้วผมก็น่าจะเหลือ2คนแล้วผมมีอีกแค่ชีวิตเดียวครับผมก็ไม่น่าจะต้อง ผมน่าจะต้องรอไม่ได้แล้วแหละผมก็น่าจะต้องขายรอบนี้แหละเร็วเลยครับผมต้อง speedrun แล้วขายแน่นอนครับอันนี้เองมึนอะไรอยู่ไม่รู้เมื่อกี้นะครับโอเคขายครับขายหมดเหลือไว้แค่เจสกับหมดนะครับต้องได้สักตัวหนึ่งแหละไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ roll จริงๆอ่ะควรแบบว่าอ่ะถ้าผม roll คาบเจสไปด้วยรอบหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้คือมันลนนะครับโอเคเจสขาดอีกหนึ่งครับขาดเจสขาดอีกหนึ่ง roll ครับ roll มาไหมยังไงครับจริงๆควรเก็บตัว5บาทไว้ที่เจอระหว่างทางไว้นะเพื่อลดจำนวนตัว5บาทใน pool แต่ว่าหมดมาแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยนะกำลังจะพูดว่าถ้าเกิด <laughs> จริงๆควรเก็บตัว5บาทที่เจอระหว่างทางไว้นะ ลดจำนวนตัวใน pool ให้โอกาสเจอตัวที่เราต้องการมากขึ้นอ่ะแต่ผมเล่นไม่ทันนะครับในเนี้ยมันช้าครับผมก็เลยต้องแบบกด roll อย่างเดียวนะแล้วยังฮิตอยู่นะครับเกมนี้คือหมดมาแล้วครับเรียบร้อยครับชนะมาได้อยู่ เหลือชีวิตสุดท้ายครับฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขาจะกดยอมหรือเปล่านะครับผมขาดเจสที่แค่ตัวเดียวผมก็น่าจะพิมพ์บอกเขาไปว่า ผมขออีกตัวหนึ่งได้เปล่าอย่า give กันเลยอะไรเงี้ยไหนๆเขาก็จะแพ้อยู่แล้วนะขออีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาไอ้นั่นหรือเปล่านะจริงๆผมมีเจสครบแล้วนะทุกคนลองดูดีๆเห็นปะผมมีเจส9ตัวแล้วนะเว้ย ทำไมรู้ปะ ทุกคนน่าจะงง <laughs> เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนผมบอกขอว่าขอ2ตัวได้ไหมอะไรอย่างงี้ ทุกคนดูผมมีเจส9ตัวแล้วเห็นปะมีในบอร์ดอยู่8ตัวแล้วผมก็มีจิบิอีกตัวหนึ่งอ่ะจิบิเจสมันก็เป็น9ตัวแล้วดิถูก <laughs> หยอกหยอก หยอกหยอกอันนี้หยอกเฉยๆนะครับ โอเค มาครับหวังกันรอบนี้ว่าจะได้เจสนะจริงๆตังค์ไม่พอแล้วครับถ้าเกิดไม่เจอก็คือแย่เลย แต่ผมจำไม่ผิดนี่คือฝั่งนู้นเขาเก็บไปนะไม่งั้นผมได้2ตัวแล้วเนี่ยเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรครับหมดเราได้โชว์เดี่ยวๆไปเลยนะครับเกมนี้ โอเคมาแล้ว ได้อยู่ <laughs> เจสถ้าเกิดมัน3ดาวผมก็แนะนำว่าให้มันยืนหน้าเก่งกว่านะครับไม่ควรเอาเจสยืนหลังนะมันอ่อนนะครับเจส3ดาวอะเจสยืนหน้าดีกว่า แล้วผมไม่มีตังค์แบบซื้อ dupe มา roll ด้วยไงซื้อตัว3บาทอะไรเงี้ยซื้อไม่ได้นะครับ โอเคมาดูว่าเขาเก็บไปปะจริงด้วยนะเห็นปะเขาเก็บไปตัวหนึ่งแล้วเขาขายบอร์ดหาอะไรไม่รู้นะครับไม่มีตัวอะไรที่แบบไอ้นี่เลย ก็เรียบร้อยนะครับน่าชนะและเกมนี้ตึงอยู่นะเกือบนะครับรอบนั้นน่ะ ถ้าเกิดผมไม่เจอคือผมแพ้เลย ไฮโลเจอได้อยู่นะจังหวะลำแล้วขายบอร์ดหา <laughs> พลิกเกมมาได้ครับหมด3ดาว ก็ประมาณนี้นะครับเกมนี้เดือดๆเลยเดี๋ยวไปดูไอ้สรุปท้ายเกมกันดีกว่าว่าหน้าตาบอร์ดเป็นยังไงนะมันดูไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าผมขายบอร์ด <laughs> นั่นแหละครับทุกคนมันไม่มีอะไรให้ดูนะเพราะว่าผมขายบอร์ดทิ้งไปนะแต่ value บอร์ดของผมรวม5บาททุกตัวตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ80กว่าบาทนะของเขามี50กว่าบาทนะครับเพราะเขาขายบอร์ดเหมือนกันก็นั่นแหละครับประมาณนี้ยังดีนะที่เขายังแบบให้ผมโชว์ mod ได้ทั้ง2รอบเลยนะนี่ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับถึงเขาจะ give เจสผมตัวหนึ่งก็เถอะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วสำหรับคลิปนี้ Mordekaiser 3ดาวพลิกเกมลำยับยับเกือบไม่ฮิตเหมือนกัน แต่ก็ทันอยู่นะครับ ดวงดีอยู่ ประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน